สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองนะคะ วันนี้ เรามาเจอกันคุณครูแต๋วจะมาชวนให้เด็กๆเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กเก่งวิทยาศาสตร์ นะคะ รูปข้างหน้าเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เอาละค่ะ เปิดหน้า 20 มี2นำ0เลยนะคะ เอาละค่ะ คุณครูแต๋วเจอแล้ว คุณครูแต๋วเปิดแล้วนะคะ ครูแต๋วจะอ่านคำสั่งเลยนะคะ อันตรายจากการใช้พลังงาน เห็นไหมคะ พลังงานมีประโยชน์แล้วก็มีโทษนะคะ เขาบอกว่าเด็กๆขา เด็กๆดูจากรูปนะคะ แล้ววาดภาพเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น นะคะ เด็กๆดูซิรูปแรก เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะ ต้มน้ำทิ้งไว้ คุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน หนูอยู่กับคุณยาย หิวขึ้นมา หนูก็จะไปฟ้ามาม่า เอามาม่าจะกินมาม่า ก็เลยไปต้มน้ำ เอาน้ำใส่กาก่อน เดี๋ยวไปฉีกมาม่าที่หลังนะคะ หรือฉีกเตรียมเอาไว้ เดี๋ยวน้ำเดือดจะได้เทเลย ยายก็จะทำให้ ยายก็จะมาเตรียมให้หลาน หลานก็บอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง หนูทำเองได้นะคะก็ต้มไว้ เปิดเตาแก๊ส แกะ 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 เปิดเอาไว้แล้วก็น้ำใส่ เสร็จแล้วก็ตั้งเอาไว้ ตัวเองก็ขี้เกียจคอยออกมาข้างนอก มาทำไมคะ มาเล่นเกมที่คอมพิวเตอร์ แก๊ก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  นั่งเพลินเลยค่ะ เล่นถ้าเพลินเลย หรือเล่นโทรศัพท์ที่คุณแม่ทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เล่นเพลินจนทำไมคะ น้ำในกาแห้ง ความหิวไม่บังเกิดนะคะ น้ำในกาแห้ง จะเกิดอะไรขึ้นเด็กๆคิดสิคะ นะคะ พอแห้งเสร็จแล้ว ไฟมันก็จะทำไมคะ ลุกในกาน้ำ ใช่ไหมคะ เด็กๆลองวาดดูสิ นะคะ วาดภาพในช่องนี้ ในช่องนี้ ในช่องนี้นะคะ เอามาให้คุณครูแต๋วดูสิ นะคะ ต่อไปมาดูรูปล่าง รูปด้านล่าง รูปพัดลม เด็กผู้หญิงคนนี้พอดี คุณแม่ ทำไมคะ เปิดแอร์เอาไว้ เสร็จแล้วเป็นยังไง ลืมเติมน้ำยาแอร์มันไม่เย็นนะคะ หมดเวลาน้ำยาแอร์แห้ง ไม่เย็นเลย จัดการเอาพัดลมมาเปิด เปิดตั้งแต่เช้า จนมืดคุณแม่ก็ยังไม่กลับใช่ไหมคะ เสร็จแล้วพอเป็นไง เปิดทิ้งเอาไว้จนนาน เครื่องมันก็ร้อนใช่ไหมคะ เครื่องร้อน จะเกิดอะไรขึ้นเด็กๆลองคิดดิ ถ้าพัดลมเนี่ย ถ้าบ้านใครไม่มีแอร์นะคะ เปิดพัดลมทั้งคืน ถ้าไม่มีอะไรคะ อะไรเบอร์5รับประกัน นะคะ อะไรจะเกิดขึ้น ไฟมันจะเป็นยังไงนะคะ เด็กๆลองวาดมาให้คุณครูแต๋วดูนะคะ เอาละค่ะ คุณครูแต๋วเชื่อว่าเด็กๆจะต้องทำได้ ไม่อย่างนั้นลองถาม คุณพ่อหรือคุณแม่หรือท่านผู้ปกครองนะคะ เอาละค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วลองวาดดูนะคะ เอาละค่ะ พลิกมาอีกหน้าหนึ่ง หน้า 21 มี2นำ1เอาละค่ะ หน้านี้ นะคะ เขาบอกว่าน้ำไหลผ่าน ดิน หิน ทรายนะคะ ทีนี้เรามาดูซิคำสั่งเขาว่าอะไร เขาบอกว่าให้ทดลองเรื่องการไหล ของน้ำ แล้ววาดภาพการไหล ของน้ำ ผ่านดินหิน ทรายนะคะ เอาละค่ะ มาดูรูปแรกเด็กๆเห็นไหมคะ เด็กๆดูให้ดีนะ แล้วเดี๋ยวคุณครูแต๋วจะให้เด็กๆเติมนะคะ ดูรูปก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้เจอของจริงนะคะ กรวด รูปแรกเขาบอกว่าเอากรวดใส่ลงไป นะคะ ในกระบอกที่เตรียมมาไว้เนี่ยกรวด นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ทำไมครับ คุณครูแต๋วก็จะเอาเหยือกใส่น้ำแล้วก็เทลงไป แล้วน้ำจะทำไมคะ จะไหลลงมาใน อ่างที่คุณครูแต๋วเตรียมไว้นะคะ ดูซิว่าน้ำมันจะเป็นยังไง มันจะกระจายออกหรือมันตรงลงมาเลยนะคะ ต่อไปมาดูรูปที่2ก่อนนะคะ เด็กๆอย่าพึ่งอะไร ดินเหนียว อันนี้รูปที่2นี่คือดินเหนียว ครูแต๋วก็ไปเอาดินเหนียวมา ดินเหนียวเนี่ยมันอยู่ในแม่น้ำ แล้วก็ต้องดำน้ำลงไป ลึกๆถึงจะเจอดินเหนียวเขาเอามาใหม่เอามาปั้นถ้วยชามได้นะคะ ปั้นตุ่มน้ำปั้นโอ่ง นะคะ เสร็จแล้วทำไมครูแต๋วก็เอามาทำไมคะมาวางเอาไว้นะคะ วางไว้ใส่ในกรวยเนี่ยแหละค่ะ ข้างล่างจะมีรูนะคะ เด็กๆขากรวยอันนี้ครูแต๋วจะตัด เสร็จแล้วมีกรวยที่จะน้ำไหลได้นะคะ ด้านล่าง ครูแต๋วก็เอาดินเหนียวใส่ลงไป และเดี๋ยวครูแต๋วก็จะเทน้ำ ดูสิน้ำมันจะไหลได้ไหมนะคะ ไหลออกมาเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ดูรูปข้างล่างนะคะ รูปแรกทรายครูแต๋วก็จะเอาทรายมาใส่ลงไป ในกรวยเนี้ยในกระบอกเนี้ยนะคะ แล้วด้านล่าง สำหรับน้ำไหลนะคะ เอากระมังเอาอ่างมาลองเอาไว้ทุกรูปเลยนะคะ เอาทรายมาใส่เสร็จแล้วก็ทำไมคะ เอาน้ำ มาเท แล้วดูสิ ว่า น้ำเนี้ยจะกระเซ็นยังไง นะคะ ต่อไป รูปสุดท้าย ก้อนหินครูแต๋วก็เอาก้อนหินมาใส่ ไปในกรวย แล้วก็ทำไมคะ เอาน้ำมาเท เด็กๆต้องดูให้ดีนะคะ แล้วเราจะทำการทดลองกัน นะคะ ทีละอย่าง เราจะเริ่มต้นกรวดก่อน นะคะ กรวดก่อนเป็นรูปแรก
นี่กรวดนะคะ เด็กๆดูนะคะ ครูจะเทน้ำลงไปนะคะ ดูซิว่าสายน้ำเป็นยังไงนะคะ ดูสายน้ำแล้วเดี๋ยวจะได้ไปวาดรูปได้นะคะ วาดสายน้ำ
พอเราเห็นน้ำเทน้ำลงไป นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ น้ำไหลผ่านกรวดเป็นยังไง เด็กๆก็วาดจำไว้นะคะ วาดเลยเอามาวาดนะคะ ต่อไปดินเหนียวเอาละคุณครูแต๋วเทน้ำลงไปแล้วนะ
เด็กๆดูนะคะ อันนี้เป็นดินเหนียวนะคะครูแต๋วจะลองเทน้ำดูนะคะ ดูสิ เป็นยังไงเด็กๆคะ น้ำไหลไหมคะ ไม่มีน้ำไหลลงไปด้านล่าง เพราะว่ามันไม่มีช่องว่าง ให้น้ำไหลลงไปใช่ไหมคะ
เป็นยังไง ดินเหนียวมันหนาแน่นผ่านได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต่อไป รูปทราย เป็นยังไงคะ ครูแต๋วเทน้ำลงไป
เด็กๆคะ อันนี้เป็นทรายนะคะ ครูแต๋วจะเทน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ดูซิน้ำมันไหลยังไงนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปวาดรูปนะคะ เอาละค่ะ ไหลไหม น้ำไหลแล้ว น้ำซึมเข้าไปแล้ว ไหลแล้ว น้ำเห็นไหมคะ เด็กๆวาดรูปนะคะ วาดตรงปลายกระบอกอะลูก ปลายขวดอะนะคะ ทางเดินของน้ำทรายก็จะทำไมคะ ดูดน้ำค่อยๆดูดน้ำไป ดูดน้ำแล้วก็ถึงจะลงไปข้างล่าง ซึมลงไปทีละช้า นะคะ ค่อยๆซึมลงไป ทรายเป็นทรายนะคะ ค่อยๆซึมลงไป ซึมลงไป เห็นไหมคะ เอาละค่ะ เห็นไหมคะ น้ำซึมลงไปจากปากขวดแล้ว ออกทางปากขวดได้แล้ว เห็นไหมคะ เอาละเสร็จแล้วไปวาดรูปได้แล้วนะคะ
น้ำผ่านทรายเป็นยังไง ดูให้ดีนะคะ แล้วก็เด็กๆก็วาดภาพนะคะ ที่เด็กๆเห็น รูปสุดท้าย ก้อนหิน ครูแต๋วเอาก้อนหินใส่ลงไปเสร็จแล้ว เอาน้ำเทแล้วนะ
ต่อไปเด็กๆดูนะคะ อันนี้หินนะคะ ครูจะเทน้ำลงไป ดูซิทางเดินน้ำข้างปากขวดนะเดี๋ยวเด็กๆจะได้ไปวาดรูปได้ถูกนะคะ นี่ หิน เทน้ำลงไปแล้ว
เทลงไปเด็กๆเห็นไหมคะ น้ำเป็นยังไง เสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ส่งทั้งสองหน้า 20 กับ 21 อย่าลืมส่งการบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ปกครองช่วยคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ